Hello everyone, today looking for my video last with this is GOLF PICHAYA.
คือต้องขอ ประทานอภัยที่พูดภาษาอังกฤษนะคะ ฝึกตัวเองค่ะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนัทอีกเช่นเคยในช่อง ใน YouTube ของนัท ใช่ค่ะ NNKNATSINEE Channel นะจ๊ะ คือ เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วเนาะคือ last video ของที่ GOLF PICHAYA นั่นเอง last video MV Music สุดล้ำนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เพิ่งเด้งมาเลยจ้า คือแบบ ไม่ได้ต้องดูฉันต้องทำ คือกลับมาอีกครั้งกับ Reaction ซึ่งเราห่างเหินกันไปเมินกันเลยทีเดียวนะคะ คันดาวจ้ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปพรรณนาอะไรต่างๆ ทุกคนค่ะ หน้าคือแบบ สีลิปไม่มีจ้าจ้างแล้ว โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นัดด้วย นะคะ จะพยายามทำคลิป เรื่อยๆ และลงเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดๆนะคะ ไปรับชมและรับฟังกันเลยจ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน MV แล้วนะคะ คือ minimv สุดเด็ดล้ำ นั่น ก็เห็นแล้วนะคะว่ามันคืออะไรนะฮะ ป้ายสีชมพู เจ๋งมาก ปะ ผมเขียวมาเลยอ่ะ คุณนะ ผู้หญิงอะ จ้า Yo everyone คือเมื่อกี้คือแบบ ตอนแรกอะก็นึกว่าแบบเป็น MV เพลงของพี่เขาแบบ แล้ว เมื่อกี้เราดู minimv มินิจริงๆอะ2 นาทีกว่าๆมันคือยำยำสูตรใหม่ แต่จะบอกว่า เป็นความคิดที่ดีนะ แล้วคือแบบ สีผมคือแบบ <laughs> สีเขียว ดีต่อใจมาก แล้วก็MV ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็ รู้สึกว่าล้ำ ล้ำจริงๆ สุดล้ำสุดเด็ดจริงๆ สุดเด็ดสุดล้ำจริงๆ เราจริงๆอ่ะอยากให้พี่เขาอ่ะทำ MV เพลงนะทำเพลงนะ เพราะว่าเราอ่ะ ชอบเพลงพี่เขามากเลยอ่ะทุกเพลงเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ รักพี่กบ <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆนะ ผู้หญิงอ่ะเหมือนพี่แอนนี่มากเลยอ่ะเพราะอะไรหรอเมื่อกี้เราไปดูช่องพี่เขามา แล้วคือแบบมีความหลงรักพี่แอนนี่มากน่ารักพี่เขาน่ารักมาก รักสองคนเนี้ยจริงๆ ใครที่เป็น FC ก็น่าจะรู้ดีนะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับ MV นี้ เอ้ย คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเรามาทำนั่นแหละ Reaction นะฮะ เป็นน่าจะเป็นโฆษณามั้ง ใช่โฆษณายำยำจัมโบ้สูตรรสสุดแซ่บนะคะ ก็ทุกเซเว่นมีขายนะ เขาไม่ได้สปอนนะคะอยากจะบอกไว้ให้ เขาไม่สปอน เขาไม่ใช่สปอน แต่ฉันจะโฆษณา ถึงแม้ฉันจะยังแบบไม่ได้ซื้อเอามากินแค่นั้นเองเนอะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะฮะ รู้สึกว่าน่าสมมากนะคะ ขอไปพักกายาก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นะด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ IG นะก็มีนะจ๊ะไปติดตามกันด้วยนะคะ ก็ลงไร้สาระแหละ เอาจริงเหอะ <laughs> โอเคค่ะ ไม่พูดพร่ำเพรื่อเราไปดีกว่า บ๊ายบาย